อ่าสบายดีพี่น้องป่องปายเบิดสุผู้สุคนพอกับพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้าครัวเมนูกุ้งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องเอ้ยนะเครื่องมีกระเทียมหากผักชีพริกบักนาวนะมะระกะหล่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยโซดาอ่า <coughs> แป้งนัวน้ำตาลน้ำปลาแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายอ่าสะระแหน่บัดนี้มาหาเริ่มเลยพี่น้องเอ้ยเอามาล้างกุ้งแกะกุ้งบัดนี้โอเค กุ้งเขาสิตัดเอาหัวออกพี่น้องแล้วก็ผ่าหลัง <coughs> ผ่าหลังเอาไอ้เอาคือเขาเอิ้นว่ามันไอ้ดำๆเป็นขี้มันบ่หรือว่าจั่งนี้ล่ะเอาออกพี่น้องเอ้ยเออเราตัดออกแล้วก็เอามาล้างแช่โซดาพี่น้องเอ้ยโอเคอ่าเรียบร้อยแล้วเรามาล้างพี่น้องล้างน้ำสะอาดจักสองเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าล้างด้วยน้ำสะอาดสองเทื่อแล้วก็เราก็มาเนี่ยมันได้เนื้อขาวๆนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาแช่ <coughs> ล้างด้วยโซดาพี่น้องเอ้ยนะโซดาเอาใส่ล้างขวดแช่ขวดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยแช่จักสามนาทีสี่นาทีแหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย <coughs> แช่ไว้สักพักหนึ่งนะเนื้อเนื้อกุ้งสีขาวพี่น้องเอ้ยนะอ่าหลังจากเราแช่โซดาเรียบร้อยเราไปล้างน้ำออกแล้วเรามาแช่น้ำปลาบัดนี้อ่าน้ำปลาเราใส่น้ำปลากับเราบ่มีน้ำปลานี่ก็เอาน้ำปลานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้องเอ้ยใส่ตู้เย็นไว้สักห้านาทีหรือสิบนาทีนี่แหละพี่น้องอ่าอ่าอ่า <coughs> เอาเข้าตู้เย็นไว้บัดนี้เรามากะเกียมเครื่องบัดนี้อ่ากะเกียมเครื่องว่ามีมะระพี่น้องเอ้ยมะระเราหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นอ่าผู้ใดบ่มีมะระนี่ก็เอามะระขี้นกก็ได้พี่น้องเอ้ยใส่กันได้อ่า เครื่องที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีแครอทนะ กะหล่ำ มะระแล้วก็ผักสะระแหน่พี่น้องเอ้ยแครอทเป็นตอน นะมาเริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มเลยพี่น้องเอ้ย มีพริกรากผักชีกระเทียม อืม อ่า เริ่มเริ่มได้พี่น้อง พริก พริกบ่มีพริกแดงโอ้บ่มีพริกสวนเราก็เอาพริกแดงก็ได้พี่น้องกระเทียมลง อันสูตรวันที่ใส่อัน อันนี้รากผักชีพี่น้องเอ้ย รากผักชี สูตรวันที่ใส่ไอ้ ตะไคร้น้อยหนึ่งพี่น้องเพราะมันมีกลิ่นหอมพี่น้องเอ้ยบ่ให้มันคาว เอาน้ำตาลลงบัดนี้ อืม เกลือนิดนึง ผงชูรส อ่า เอาลงไป ย่องบัดนี้พี่น้อง มาหลังจากเรา ตำละเอียดพี่น้องเอา ใส่น้ำปลาพี่น้อง ตามด้วยหมักนาวพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่าเครื่องปรุงเขาใส่แล้วเรียบร้อยน้ำตาล ผงชูรสเกลือเขาตำใส่พร้อมกันเลย <coughs> สูตรนี้เป็นสูตร เองเด้พี่น้องบ่แม่น <laughs> เลียนแบบผู้ใดได้บ่เอามาแต่งหน้าบัดนี้มีผัก กะหล่ำ แครอทอ่า แต่งหน้าให้สวยงามพี่น้องเอ้ย กระเทียมนี่ขาดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ขาดขาดแต่ผักคะน้าพี่น้องเอ้ยผักคะน้านี่แช่เย็นๆเนี่ยก็ มากินกับเนี่ยจัดเฮาจัดวางเป็นระเบียบแล้วเฮาก็เอาน้ำจิ้มมาราดพี่น้องบัดนี้ <laughs> น้ำจิ้มมาราดพี่น้องอืม อ่า กุ้งแช่น้ำปลา <coughs> อ่าราดน้ำจิ้ม สูตรนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง <laughs> โอเค มานี่ นะเฮาก็ได้หน้าตาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย น่ากินน่ากินบ่พี่น้องอืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาหอมผักสะระแหน่ลง ใส่ เติมสีสันพี่น้อง อ่า นี่สะระแหน่ลง ขาวอะไรก็สะระแหน่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กุ้งแช่น้ำปลา สูตรพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง โอเค อ๋อสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้าปลาตัวประวันโซฝีมือกุ้งแช่น้ำปลาให้แม่น้อยกินพี่น้อง เพิ่นคิดอยากแม่น้อยก็คิดอยากคือกันพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา
อือประวันเฮ็ดเบิ่ง
เบิ่ง
เอาดูสิฮะ กุ้งแช่น้ำปลา
น้องๆเพิ่นก็บ่ โอ้ยเนาะ น้องๆเพิ่นก็กินบ่ได้
น้ำจิ้มมันนะวะเนี่ย
อืม
มันราดอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่นๆเขาสิจับจุ่มแล้วนะ
โอ้ตาย
เออเอาจุ่มมาหนึ่ง
นั่นนี่วะ
กระเทียม มาพี่น้องมา เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง อื้อหือ
มีกระเทียมก่อนเลยนะ อืมกระเทียมใหญ่เลย
อืม
<coughs> โอ้หากันได้กินเมนูนี่พี่น้อง
อืม
อืม
อืม เนื้อเด็ดเดียว อืมกินหน่อยแล้วเนี่ย
อืม
ฝนกระตก อืม ขาดอย่างหนึ่งขาด
กานา
ผักกะหน้า
บ่มีขายพี่น้องเลย
อืม
อืม อืม อืม
อืม อืม โอ้ย
แซ่บแซ่บ
กระเทียมพี่น้อง อ่า อืม
ใหญ่นี่กระเทียมเลย
เมนูอย่างเมนูกับแกล้ม
อืม อืม
อืม ของผมก็จำปกปก มาพี่น้องมา อืม
ครับ
มะระใหญ่บ่คักเท่ามะระน้อยครับ มะระน้อย คักเนี่ย
มันอ่อนบ่
อืม
อืม ปลาเนาะ อืม
มาพี่น้องมา อืม
เผ็ด
ใจใจเลย
ว้า
อืม อืม เอากระเทียม แม่นแท้พริกสวนพี่น้องเอ้ย
เห็นเขาขายอยู่
อ่ะผมบอกว่า สูตรแม่นแท้พริกสวนพริกเขียวๆเนี่ย
แพงแพง เอาหาพันมาเดียวเลยบ่ซื้อ
อืม
ผู้นี่ก็ซื้อมาให้ได้เนาะ
อืม
หวานมืออย่างนักมาอย่างเงี้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดกระเทียมเนี่ย
โดนโดนกินทีนึงพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
อืมเออ
แซ่บสุดยอด เมนูกับแกล้มได้เมนูนะ
ฮะ <coughs> อันนั้น คือเปิดเพลงพี่น้อง ลาพี่น้องโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็
ลาไปก่อนนะจ้า
ขอลาพี่น้องไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอว่าขอบใจ ทุกไลค์ทุกเมนพี่น้องขอบใจหลายที่ผมโจคิดพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
ทางเฮือนนั่นจะเปิดเพลงพี่น้องเลย